ตอนนาฬิกาเครื่องบอกเวลาอย่างเก่าตอนนาฬิกาน้ำ
เอาละเก้าแต้ม ถ้าเธอจะจัดนิทรรศการนาฬิกาของสะสมของเธอจริงๆ เธอก็ต้องเล่าเรื่องนาฬิกาโบราณให้พวกเราฟังก่อนได้ใช่ไหม
เครื่องบอกเวลาของไทยในสมัยก่อนใช้มะพร้าวเป็นอุปกรณ์สำคัญเขาจะนำมะพร้าวที่แก่จัดมาปอกเปลือกข้างนอกออกจะเจาะรูเล็กๆที่ตรงกลางก้นกะลาตัวเมียแล้วเอาลงลอยน้ำในอ่างขนาดย่อมย่อมน้ำในอ่างจะไหลเข้าไปทางรูที่ก้นกะลาจนเต็มและเปี่ยมล้นขอบกะลาก็จะจมตกลงไปที่ก้นอ่างเอง
อ้าว แล้วกะลาจมน้ำเกี่ยวอะไรกับนาฬิกาล่ะ
นับเป็นนาฬิกาโบราณแบบหนึ่งจ้ะที่ใช้น้ำเป็นเครื่องกำหนดเวลาโดยสังเกตว่ากะลาที่เปี่ยมน้ำตกจมลงถึงก้นอ่างครั้งหนึ่งก็กำหนดให้เป็นช่วงเวลาหนึ่งจากนั้นจึงเอากะลาขึ้นแล้วลอยน้ำให้ตกจมต่อต่อไปก็จะกำหนดเป็นช่วงเวลาลำดับลำดับกันไปได้
โห กะลาอันใหญ่ก็จมช้ากว่ากะลาอันเล็กนะสิ แล้วอย่างนี้เวลาจะตรงกันเหรอ
กะลาที่คัดเลือกให้ได้ขนาดเป็นมาตรฐานเท่ากันไงล่ะจ๊ะ
จะได้จุน้ำที่ไหลเข้าไปในกะลาได้ในปริมาณเท่ากัน
ส่วนรูเล็กๆที่เจาะไว้ที่ก้นกะลาก็ต้องมีขนาดพอดีกันด้วยน้ำจะได้ไหลเข้ากะลาไม่ช้าและไม่เร็วกว่าที่กำหนดไว้อย่างไรล่ะ
อ๋อ
คนแต่ก่อนจะกำหนดช่วงระหว่างวางกะลาลงลอยน้ำไปจนกะลาจมถึงก้นอ่างเป็นช่วงหนึ่งเรียกว่าอันหนึ่งหรืออันจม
แล้วเทียบกับเวลาสมัยนี้แล้วมันนานมากไหม
หนึ่งอันหรืออันจมเท่ากับเวลาหกนาทีจ้า
กะลาจมสิบครั้งก็ชั่วโมงหนึ่งสินะ
สมัยนั้นยังไม่มีคำว่าชั่วโมงนะจ๊ะแต่จะใช้คำว่านาฬิกาแทนซึ่งช่วงเวลาหกนาทีนี้สมัยนั้นจะเรียกว่าบาท
สองชั่วโมงครึ่งก็จะเรียกว่า
สองนาฬิกาห้าบาทจ้ะ
อ้าว แล้วถ้าจะพูดถึงเวลาที่ไม่ถึงหกนาทีล่ะ จะบอกว่ายังไง
ท่านโบราณาจารย์ได้กำหนดให้ว่าอันจมหนึ่งเท่ากับหกนาทีหรือเท่ากับการกลั้นลมหายใจสามกลั้นกลั้นละสองนาที
อ๋อ
นาฬิกาน้ำเป็นเครื่องบอกเวลาสำหรับทั้งราชการวัดและพลเมืองด้วย
บอกเวลาพลเมืองยังไงเหรอ
ราชการจะจัดให้มีสถานที่ตั้งนาฬิกาและมีเจ้าพนักงานดูแลจะออกประกาศผ่านการตีฆ้องตีกลองบอกเวลาทุ่มโมงให้ทราบยังไงล่ะ
เก่งมากจะเก้าแต้ม
นั่นสิ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ฮะนี่มันถึงเวลากินข้าวแล้วนี่นาเอาไปกินข้าวกันก่อนด้วยน้ำข้าวคลุกปลาทูจ๋ารอเหมียวก่อน
แล้วพบกันใหม่นะคะ